อัยการจ่อยื่นฟ้องอเล็กบอลด์วิน คดียิงตากล้อง เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางแมรี่คาแม็กอัลวิส อัยการแขวงซานตาเฟ รัฐนิวเม็กซิโกเปิดเผยว่า นายอเล็กบอลด์วิน นักแสดงรุ่นใหญ่ชาวอเมริกันจะโดนฟ้องร้องข้อหาฆ่าคนตายโดยไม่เจตนา จากกรณีที่เขายิงปืนประกอบฉากระหว่างการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องรัสทำให้กระสุนไปโดนตากล้องฮาลีนาฮัชชิน เสียชีวิตเมื่อเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อัยการแขวงซานตาเฟ รัฐนิวเม็กซิโกกล่าวว่า บอลด์วินถูกตั้งข้อหาพร้อมนางฮันนากูเตเรสรีดผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธประจำกองถ่ายภาพยนตร์เรื่องดังกล่าว หลังจากพระเอกรุ่นใหญ่เล็งปืนสั้นไปที่ฮัชชินระหว่างลั่นไกทำให้หญิงสาวเสียชีวิต ส่วนผู้กำกับโจเอลซาซาได้รับบาดเจ็บ โดยการยื่นฟ้องร้องจะเกิดขึ้นภายในสิ้นเดือนนี้ ซึ่งหากคณะลูกขุนตัดสินว่ามีความผิดจริงในข้อหาฆ่าคนตายโดยไม่เจตนา บอลด์วินกับรีดจะถูกจำคุกสูงสุดคนละ สิบแปด เดือน และปรับเงินอีก ห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐหรือราว หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน บาทค่ะ ด้านเจ้าหน้าที่สอบสวนทางการแพทย์สำนักงานรัฐนิวเม็กซิโกเปิดเผยว่าการยิงปืนดังกล่าวเป็นอุบัติเหตุหลังมีผลชันสูตรยืนยันบวกกับการทบทวนขั้นตอนปฏิบัติตามกฎหมายแล้วค่ะ